ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟห้วยเสียวนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ เดินชมธรรมชาติที่สถานีรถไฟห้วยเสียวกับขบวนที่ ห้าห้าห้า นะครับ ขบวนรถ สินค้า นะครับ ซึ่งวันนี้ไม่มีสินค้านะครับ เป็น อ่าแคร่เปล่า นะครับ เป็นบทตที่ไม่ได้บรรทุกอะไรนะฮะ วันนี้จะพาเดินชมนะครับ บรรยากาศ สถานีรถไฟห้วยเสียว แล้วก็ พาเพื่อนๆนะครับ เดินดูขบวนรถนะครับ รถจาก ซี เอส อาร์ นะครับ ห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ นี่คือแคร่เปล่านะฮะ เขาเรียกแคร่เปล่า หมายถึงว่า เป็นชุด ชุดแคร่นะครับ กับโครงประธาน ซึ่งไม่มี สินค้า มาด้วยนะครับ นะบรรยากาศที่สถานีห้วยเสียวนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศยามเช้านะฮะ ห้วยเสียวเนี่ยถือว่าเป็นสถานีรถไฟ แห่งหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็น ที่สุดนะครับของธรรมชาติในเส้นทางสายอีสานตอนบน นะครับ พูดได้เลยว่า ธรรมชาตินี่สุดๆจริงๆนะฮะ เพราะว่า โดยเฉพาะยามเช้าเนี่ยนะจะมีแสงอาทิตย์ นะครับ สาดส่องนะครับ แล้วก็ต้นไม้ ต้นไม้นี่ก็ ส่วนมากก็จะเป็นไม้ใหญ่นะฮะ นะครับ เป็นไม้ เป็นไม้ใหญ่ เป็นไม้แบบไม้ยืนต้นนะครับ ต้นไม้ที่สถานีห้วยเสียวเนี่ยนะครับ ก็เส้นผ่าศูนย์กลางของแต่ละต้นนี่ก็ อันนี้เสาไฟนะ ไม่ใช่ต้นไม้ ก็ประมาณหนึ่งคนโอบนะฮะ เป็นอย่างน้อยนะฮะ หนึ่งคนโอบเป็นอย่างน้อยถึงสองคนโอบ นะ ซึ่งก็ค่อนข้างจะเป็นต้นไม้ที่มีอายุ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เนี่ย ปัจจุบันนี้นะครับ เราจะหา ดูต้นไม้แบบเนี้ยนะครับ ค่อนข้างยากแล้วนะฮะ จะมีก็ในเขตรถไฟ นะครับ เนี่ยนะฮะ สำหรับอย่างต้นเนี้ยนะฮะ ในในภาพเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะ ผมก็ไม่ใช่ ผู้เชี่ยวชาญด้านต้นไม้ <laughs> แต่ว่าก็ ดูแล้วก็ต้นใหญ่พอสมควรประมาณ อันนี้น่าจะหนึ่งคนโอบไม่มิดนะนะฮะ นะครับ พาเพื่อนๆเดินดูต้นไม้นะวันนี้ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูต้นใหญ่ใหญ่มากๆนะฮะ น่าจะสองคนโอบได้แหละ นู่นนะนะฮะ อันนี้น่าจะ อันนี้น่าจะสองคนโอบไม่มิดนะ ขออนุญาตแล้วกัน เนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับเพื่อนๆ อันนี้ต้นใหญ่มากนะ โอ้ผมไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไร ไม่รู้ต้นสักหรือเปล่า เนี่ย แล้วก็ตรงมากด้วยเนี่ย ใหญ่มากแล้วก็ตรงมากด้วย นี่มีชาวบ้านเขามาหาเห็ดด้วยนะ เดินไปละหายไปละ โหต้นนี้สุดยอดมากเลย ใหญ่มาก เนี่ยนะฮะ ดู ดูดิฮะ เนี่ย นะครับ อันนี้คือ โห ผมไม่รู้ว่าต้นอะไร นะครับ ให้ดูก็บอกทีแล้วกัน นี่นะฮะ อันนี้เหมือนมีรอย มีรอย มีคนมาฟันด้วย ไม่รู้มาฟันทำไม อันนี้น่าจะสองคนโอบนะครับเนี่ย ต้นเนี่ย เนี่ย น่าจะสองคนโอบ ใหญ่มากนะ ใหญ่จริงๆ <laughs> เอ่อ รอบๆข้างเนี่ยก็จะเป็นต้นไม้ นานาชนิดนะฮะ ส่วนมากก็จะเป็นไม้ยืนต้น นะครับ แต่ว่าจะหาต้นใหญ่ขนาดเนี้ย อืม ก็ ก็ยากอยู่นะ แต่เชื่อว่าข้างในน่าจะมีอีก อันเนี้ยเป็น เป็นเขตรถไฟนะครับ เป็นเขตรถไฟ ซึ่งก็ส่วนมากก็จะมีต้นไม้ที่เกิดแล้วก็เติบโตใน ในเขตของการรถไฟนี่เยอะ นะครับ เพราะว่าเป็นที่ ที่ อ่า พื้นที่ที่สงวนของการรถไฟนะครับ แล้วก็คนภายนอกที่จะเข้ามาทำอะไรใน ในเขตรถไฟก็จะมีความผิด นะ เพราะฉะนั้นชาวบ้านก็จะไม่ค่อยกล้ามาตัดต้นไม้กัน นะครับ แต่ก็ อ่า ยังมีอยู่บ้างนะฮะที่มีการลักลอบ อ่า เอาเครื่องไม้เครื่องมือ มาทำการโค่นต้นไม้ในเขตรถไฟใน ในที่ที่ไม่ใช่เขตสถานี แต่ว่าบริเวณนี้เป็นเขตสถานีนะฮะ ก็เลยไม่ค่อยมีใครกล้าเข้ามาทำอะไร เนี่ยนะครับ มีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ผมถือว่าที่ห้วยเสียวเนี่ยเป็นสถานีที่มีธรรมชาติ เกี่ยวกับ อ่า ต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยเยอะมากที่สุดละในสายอีสานตอนบนเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นสายอีสานตอนล่างก็จะเป็นแถวแถว อ่า กันทารมเนี่ยแถวแถวกันทารม จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ นะครับ เนี่ย เยอะมาก มีแต่ต้นใหญ่ๆ วันนี้พามาดูต้นไม้นะฮะ <laughs> จะมีชาวบ้านนะครับเข้ามา หาของป่าบ้างเก็บเห็ดเก็บอะไรบ้าง ก็ คงไม่ติดคุกหรอกนะมาเก็บเห็ดในที่รถไฟ <laughs> เออ เนี่ยนะครับ โอ้ต้นใหญ่จริงๆนะ มีมีหลายต้นที่ไซส์ประมาณ สองคนโอบหรือหนึ่งคนโอบขึ้นไปเนี่ยเยอะจริงๆครับอันนี้พามาชมนะครับต้นไม้ อ่าซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ในที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยแล้วก็จะมีความเป็นธรรมชาติมากที่สุด นะฮะเนื่องจากว่าก็เป็นไม้ยืนต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับ คิดว่าจำนวนหลายร้อยต้นนะครับในเขตรถไฟ นะครับที่สถานีห้วยเสียวนะครับ โอเคนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะฮะที่ติดตาม รับชมนะครับ ผมสุรเสียงพระพลาสวรรค์ก็นำเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาตินะฮะมาฝากเพื่อนๆนะครับอันนี้คือสถานีรถไฟห้วยเสียว นะครับก็เป็นวิวทิวทัศน์ที่ค่อนข้างจะ ร่มรื่นนะครับสบายนะครับแล้วก็ จำเริญหูจำเริญตาพอสมควรนะครับที่ห้วยเสียว ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมานะครับก็แวะถ่ายรูปได้นะครับที่นี่สถานีรถไฟห้วยเสียวนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ